สวัสดีค่ะสำหรับนะคะคลิปที่ทำมาทุกคลิปนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับวัยทองนะคะเพราะพินเองเนี่ยปัจจุบันก็ สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะอดีตเคยเป็นพยาบาลแผนกสูติและนารีเวชนะคะแล้วก็ไม่มีประจำเดือนมาสิบกว่าปีแล้วนะคะเข้าใจทุกปัญหาของวัยทองนะคะเพราะเพราะว่าเราอ่ะก็คือมีอาการเองด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ดูแลคุณลูกค้าด้วยนะคะเหมือนกันค่ะ เวลาเราดูแลคนไข้เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจลึกซึ้งเนาะอย่างเมื่อก่อนอะพินเคยอยู่ห้องคลอดนี่ขอเล่านิดนึงนะคะพินก็ตอนนั้นยังสาวอยู่จบพยาบาลใหม่ๆอะคนท้องมานะคะโอ้รู้หมดอะปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนสองเซนสามเซนจนคลอดนะคะ เจ็บจะเกร็งหน้าท้องเป็นไงแต่เราไม่เคยเจ็บเองไงนึกภาพไหมเราไม่เคยเจ็บเองเราพูดได้ตามทฤษฎีแต่เราไม่ได้เข้าใจหัวอกเขาหรอกนะคะเหมือนกันตอนนี้พินเป็นวัยทองพินก็เข้าใจว่าคนที่เป็นวัยทองอ่ะเขามีอาการแบบไหนเขาเข้าสู่ภาวะเนี้ยเขาจะต้องจัดการตัวเองแบบไหนนะคะถ้าใครที่กำลังมีปัญหาแบบหนักหน่วงอยู่นะคะหรือกำลังจะมีปัญหาเริ่มต้นมีปัญหานะคะสามารถที่จะพูดคุยทักทายเข้ามาที่พินได้นะคะกดเข้ามาที่หน้าพินนะคะแล้วก็กดเข้าไปที่ ข้างล่างนะคะเข้าไปที่ข้างหน้าแล้วก็จะมีข้างล่างที่เป็นห่วงอยู่นะคะแล้วก็เขียนว่าติดต่อสอบถามนะคะก็สามารถที่จะกดเข้ามาซักถามพูดคุยกันได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกคำเลยนะคะอย่างที่บอกอะค่ะว่าปัญหาวัยทองเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นะอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่ามันจะสร้างปัญหาใหญ่ให้เรามากๆเลยนะคะปัญหาทางด้านร่างกายจิตใจนะจะส่งผลต่อหน้าที่การงานนะคะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะทุกๆอย่างนะต้องรีบแก้ไขนะคะแต่พินบอกให้ อย่างหนึ่งเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะกลับมาสดใสร่าเริงนะคะแล้วก็กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะเชื่อพินนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะค่อยๆมาทำคลิปนะคะขยี้ทุกปัญหาเลยนะคะมีทางออกแน่นอนไม่ต้องหมดหวังท้อแท้หดหู่นะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเผื่อใครที่กำลังประสบปัญหาวัยทองอยู่นะคะเคยทำมาทุกวิถีทางแล้วนะคะยังไม่หายนะคะยังไม่ดีขึ้นนะคะก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเลยนะคะอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ